เอาละครับ สวัสดี ทุกคนครับผม อีกคลิปหนึ่งครับกับเจ้า LS อันนี้เป็นขับตอนกลางคืนเหมือนกันนะครับขับเส้นทาง กระทู้ Patong นะครับ ลองดูว่าขับใช้งานมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ลองมาเทสแบบใช้งานนะฮะขับใช้งานดู แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับคอยดูว่าตอนเช้า ตอน สักประมาณ7 โมงเช้าเนี่ยจะสตาร์ทติดยากหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมมีเข้างานตอน7 โมงเช้าก็ประมาณ6 โมงครึ่งก็ออกจากบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าอากาศเย็นๆมันจะสตาร์ทยาก หรือเปล่านะสำหรับ LS ตัวเก่าคันนี้ นี่ดูว่าติดรอบมากติดรอบมากขึ้นเนิน อย่างที่ผมบอกในคลิปก่อนหน้านี้ มันขึ้นเนินดีกว่าโนวาเดสผมมากครับ คิดไม่ผิดครับที่ซื้อคันนี้มาใช้ เงินไม่มีก็ซื้อไว้ก่อนครับ รถขายมาถูกๆแล้วก็ซื้อเก็บไว้ก่อนคันนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่บนเส้นทางเขา Patong นะครับผม ต้องขับอย่างระมัดระวังนะเส้นสายนี้ไม่ได้เลย ดู 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่ดูความชันของเนิน RXZ ผม RXZ อีกคันหนึ่งของผมนะครับก็ ขึ้นเนินไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะ ถึงว่ามันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็น piston reed valve นะ ก็คือเป็น reed ฝังอยู่ที่เสื้อนะ แต่ว่า LS นี่เขาเรียกว่า crankcase reed valve นะครับ แต่กลับกลายเป็นว่า crankcase reed มีกำลังขึ้นเนินดีกว่าว่ะ หรือว่าเป็นเพราะว่าเป็นคาร์บูเรเตอร์เคเหลี่ยมหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าเขาบอกว่า reed ที่ฝังอยู่ที่เสื้อจะทำมันให้กำลังรอบต้นจะดีกว่า reed ที่ฝังอยู่ที่แคร้งนะครับ อันนี้คือตาม spec sheet ที่ผมอ่านมานะ แต่ RXZ ผมนี่ ก็ยังไม่ลองขับขึ้นเนินแบบชันๆแบบ LS คันนี้เลยนะ นี่ก็ใส่น้ำมันไว้60 บาทนะเมื่อตอนเช้า รู้สึกว่าพอขับ มาไกลๆนี่เริ่มเมื่อยแขนเหมือนกันนะ เพราะว่าเนี่ยมันโหลดหน้าค่อนข้างใช้ได้เลยแหละโหลดหน้าค่อนข้างเยอะเลยแหละ แล้วก็ เป็นเกียร์โยงด้วยนะครับ โอ้ ปวดเมื่อยมือกัน นี่เราอยู่ที่ซอยบางลาตอนนี้ อันนี้ซอยแสนสบายหรือเปล่าวะ โอ้นี่ครับ มืดมิดสะกิดใจครับดู พา LS มาต้องลาตีหน่อยครับ เพื่อจะเจอฝรั่งใจผาเอ้ยใจป๋า ขอซื้อ LS สัก 4-5 หมื่น เมื่อก่อนโนวาเดสผมมันมีฝรั่งเคยขอซื้อ 30,000นะเป็นคนออสเตรเลีย แกเป็นคนชอบรถสองจังหวะแกบอก เรามาซื้อคนละครึ่งดีกว่า
لونينج، Okay, oxy pack.
เคบับ2 อัน
Or loineng, side cheese, أو French fries.
เอา ใส่ชีส 80ใช่ไหมเอาใส่ชีส80อันนึงไม่ใส่มายองเนสนะ
Side cheese. Yeah. Okay.
แล้วก็เอา60อันนึง
Okay. This one Mr. Mayonnaise also or no?
ครับผมอันนี้คือเหมือนเดิมแต่80 เนี่ยไม่ใส่มายองเนส
Okay. Okay.
โอเคครับผม
واحد ب 80، واحد صغير مع جبنه بدون مايونيز، والتاني
ชุครันชุครัน
عفوا،
<laughs>
والتاني برضه صغير عادي. This one mayonnaise okay.
Yes
Okay.
ชุครันชุครัน
عفوا عفوا، اللي مع جبنه بدون مايونيز.
เดี๋ยวซื้อของกินแป๊บนึง โอเค ก็ถือว่าขับโอเคอยู่นะครับขับโอเคอยู่คันนี้ก็ไม่น่าเกลียดนะ ขับใช้งานแต่ว่าก็เมื่อยมือหน่อยเมื่อยมือหน่อย เอาล่ะคืนนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกัน ไม่เจอฝรั่งใจป่าเลยเว้ย โอเคมาครับผม เดี๋ยวขอตบท้ายอีกสักหนึ่งคลิปครับนี่ดู เมื่อก่อนไทเกอร์ตรงนี้นี่แบบ ลูกค้านี่ไม่ต้องพูดถึงครับ แทบจะขี่คอเข้าร้านเลยนะ แต่พอมาดูเดี๋ยวนี้ครับนี่ ตรงนี้ที่เมื่อก่อนเคยรุ่งโรจน์รุ่งเรืองครับไม่ว่าจะร้านช้างหรือว่าร้านไทเกอร์นี่ไทเกอร์มวยไทยนะครับอันนี้ไทเกอร์ซีฟู้ดแล้วก็ห้องพัก เมื่อก่อนนี่คนตรงนี้นี่ไม่ต้องพูดถึงครับแบบเดินกันแบบโอ้โห แทบจะเข้าแถวแบบ ลูกเสือพร้อมเพรียงเรียบร้อยมาก แต่มาดูสภาพตอนนี้ เปลี่ยนไปแบบอย่างกับฟ้ากับเหวแต่ว่าก็ดีอย่างนึงนะ วันนี้เห็นบอกว่ามีเม่นแดงประมาณ1,000 กว่าตัวนะลอยขึ้นมาที่หาดเห็นบอกว่าเป็นเม่นที่ราคาแพงที่สุดในโลกนะ ก็บอกว่าระบบนิเวศของ phuket รอบๆ phuket ตอนนี้มันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะครับ นี่ดูว่าสภาพ phuket Patong นะครับ วันนี้ก็มาทำคลิปLS ปะทะ Patong ยามค่ำคืนนะครับพามาขับเล่นกัน นี่ดูบรรยากาศละ ไม่ว่าจะเป็น Family Mart หรือว่าเซเว่นเนี่ยทยอยปิดกันไปเยอะมากๆครับ แล้วถ้าช่วงเมษานี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงอะตรงนี้นี่สองซ้ายขวานี่ RXZ จากมาเลนี่โอ้โหเรียงกันเป็นตับเลยผมบอกเลย แต่ปีนี้เนี่ยน่าจะหมดสิทธิ์อีก1 ปีนะครับ อด ถ่าย RXZ ของเพื่อนชาวมาเลเลย แล้วก็อดขี่เจ้า 125ZR ด้วยนะครับอุตส่าห์นัดกับเพื่อนไม่ดิบดีเมื่อก่อน ก่อนหน้าโควิดบอกว่าเดี๋ยวถ้ามาอีกครั้งหนึ่งผมขอขับ 125ZR หน่อยนะก็บอกว่าโอเคได้เลยไม่มีปัญหาแต่ว่าตอนนี้แหละดูสภาพ ผม ถ้าส่วนตัวผมว่าอยากให้เป็นแบบนี้ไปตลอดก็ดีเหมือนกันนะ ทะเลกลับมาสมบูรณ์มากๆครับ แต่ผมว่าควรควบคุมนะควบคุมพวกหอพักอ่ะคือหอพักมันเยอะเกินนะ Patong มันเยอะ มากๆครับแล้วทีนี้กลายเป็นว่ามันปล่อยน้ำเสียลงไปในทะเลค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวขอดู น้ำมันในถังแป๊บนึงก่อนจะจากกันไปนะครับผม ก่อนจะจบคลิปกันไปนะ เดี๋ยวขอดูเชื้อเพลิงนิดนึงสิ มีเยอะอีกไหม โอเคก๊อก2ก็มีอีกใช้ได้เลยฮะโอเคก๊อก2มีอีกใช้ได้เลยโอเค ถ้าอย่างนั้นค่ำคืนนี้ก็ เบรกกันไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วกันนะครับผม โอเคขอบคุณมากนะครับสำหรับการที่แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเล่กันนะงานนี้นะครับผมขอบคุณมาก